สวัสดีครับ กลับมาพบกับคลิปวิดีโอ tip trick จากสถาบันฝึกอบรมทางด้านการออกแบบ DETI นะครับผม
วันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวคำสั่ง Pattern ตัวหนึ่งนะครับ ที่ไม่ได้มีการกล่าวไว้ในคอร์ส Essential ตัวนั้นคือ Variable Pattern เป็นการทำชุดสำเนาแบบที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงขนาดตัว Copy ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะครับ เริ่มต้นนะครับ ผมมีช่องนี้อยู่หนึ่งช่อง อยาก Copy ให้ได้เหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นว่าขนาดช่องมีลักษณะที่ไม่เท่ากันเนาะ วิธีการใช้คำสั่งนี้คือมาที่แถบ Feature มาที่ปุ่ม Drop Down Linear Pattern นะครับ เลือก Variable Pattern หลังจากนั้นนะครับ ช่องนี้เอาไว้เลือกคำสั่งที่เราจะทำการ Copy คือคำสั่งจากรูช่องตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็จะมี สามคำสั่งด้วยกันจากงานตัวนี้จะมี Cut Extrude หนึ่ง Fillet หนึ่ง Fillet สอง นะครับ วิธีการใช้ให้มากด Create Pattern Table นะครับ ตัวนี้เป็นตารางสำหรับควบคุมขนาดในการสร้าง Variable Pattern นั่นเองนะครับ สิ่งที่เราต้องทำตอนแรกคือเราต้องทำการคลิกขนาดเหล่านี้เข้าไปเพราะขนาดเหล่านี้เป็นตัวควบคุมขนาดของตัวสิ่งที่เรากำลังสร้างอยู่ อย่างเช่นขนาดของช่องตัวนี้ก็จะมีขนาดที่เป็นตัว ยี่สิบห้า ตัวนี้กับ สี่สิบ ก็ให้มาคลิก มันจะเอาข้อมูลมาใส่ใน Pattern Table ผมใส่เข้าไป สอง ค่า คือขนาดความกว้างของช่องและขนาดความยาวของช่องเหล่านี้เพื่อให้ควบคุมสำหรับการสร้างชุดสำเนาตำแหน่งถัดๆไปนะครับ อีก สอง ส่วนคือผมจะใส่เข้าไปในเรื่องของการกำหนดตำแหน่ง คือจะมี Dimension สิบ ตัวนี้ครับ ที่เป็นระยะห่างจากขอบทางด้านซ้ายนี้ กับอีกด้านหนึ่งที่เป็นทางด้านล่างตัวนี้ ผมจะใส่เข้าไป สองจำนวนตรงนี้นะครับ มันก็จะเอาข้อมูลมาใส่ในตาราง ตารางตัวนี้นะครับเป็นหน้าต่างขึ้นมา ผมสามารถขยายได้ ผมขยายชัดเจนแล้วกัน การจะสร้างสำเนาเพิ่มให้มาคลิกที่ปุ่มนี้ครับ Add Instance ตรงนี้จะเป็นการสร้างสำเนาชุดถัดไปขึ้นมา สิ่งที่ผมจะลองคือผมจะลองเซตค่าตำแหน่งก่อนแล้วกัน จะเป็น สอง ค่านี้ ผมจะเซตให้มันห่างจากขอบด้านเดิมมากขึ้น คราวนี้มันจะได้ช่องที่ห่างไปจากทางด้านขอบด้านบนมากขึ้น ผมจะเซตไปสักยกตัวอย่าง หกสิบ นะครับ อีกส่วนหนึ่งตัวนี้ผมอยากให้มันห่างออกจากขอบทางด้านล่างตัวนี้ มาสัก หกสิบ เช่นเดียวกัน ผมใส่เข้าไป Enter นะครับ เสร็จแล้วผมอยากได้ขนาดช่องที่มีขนาดมากขึ้นด้วยนะครับ ในเรื่องของความกว้างกว้างขึ้นกว้างเป็น สามสิบละกัน และยาวขึ้นเป็นสัก หกสิบละกัน ทำเสร็จแล้วให้เรากดปุ่ม Update Preview เสร็จแล้วไปดูนี่คือ Variable Pattern นะครับ เห็นไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือตำแหน่งก็เซตตามนี้เลย ห่างจากขอบด้านนี้ หกสิบ ห่างจากขอบด้านนี้ หกสิบ และก็กว้าง สามสิบ ยาว หกสิบ จะลองทำให้ดูอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ ผมก็มากด Add Instance ผมจะเซตให้ขนาด สมมุติว่าเล็กลงแล้วกันเป็นสัก ยี่สิบ สั้นลงเป็น สามสิบ นะครับ แต่ตำแหน่งก็จะให้มันไปไกลขึ้นหน่อยนะครับ ใส่เป็นร้อยกับร้อยแล้วกัน ยกตัวอย่างนะครับ ให้เข้าใจคอนเซปต์หลังจากนั้นกด Update Preview นี่คือตำแหน่งที่ สาม ที่เกิดขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นในลักษณะการทำงานแบบนี้แหละครับ ไม่ยากเลย พอกดโอเคปุ๊บ หลังจากนั้นนะครับ ก็กดยืนยันคำสั่ง ทุกๆท่านก็สามารถได้ขนาดของตัว Copy ที่มีขนาดไม่ต้องล็อกเท่ากับตัวต้นฉบับได้แล้ว นี่คือ Variable Pattern มันสามารถเซตค่าได้ละเอียดมากๆเลยนะครับ หลักการคือมันใช้การดึงข้อมูลจาก Dimension ของตัวสิ่งที่เราจะ Copy ตัวต้นแบบนั่นเองครับ ก็มีเท่านี้ครับ
สำหรับท่านที่สนใจติดตามคลิป tip trick ของทางสถาบันของเรานะครับ สามารถที่จะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี อี ที ไอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้เลยครับ เข้าไปตรงหัวข้อที่เขียนว่า tip trick ในนั้นก็จะมี tip trick หลายตัวนะครับ ให้ท่านได้ศึกษาเรียนรู้กัน หรือทางช่องทาง YouTube ก็สามารถไปกด Subscribe Channel ของ DETI ได้เลย สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ